โรงพยาบาลปิยเวชเป็นโรงพยาบาลเอกชนชั้นนำระดับ International ตั้งอยู่บนถนนริมคลองสามเสน พระรามเก้า ก่อตั้งมาเป็นเวลา ยี่สิบเก้า ปี โดยเริ่มเปิดให้บริการตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก สามารถรองรับผู้ป่วยใน หนึ่งร้อยห้าสิบ เตียง ผู้ป่วยนอกประมาณ แปดร้อย คนต่อวันโรงพยาบาลปิยเวชมีความพร้อมทางด้านเทคโนโลยีทางการแพทย์ และศักยภาพของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางแต่ละสาขา โดยมีศูนย์การแพทย์เฉพาะทาง ยี่สิบหก ศูนย์ ประกอบไปด้วย ศูนย์จักษุและเลสิก ศูนย์รักษาผู้มีบุตรยาก เทคโนโลยีการเจริญพันธุ์ ศูนย์เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ซี ที เอ็ม อาร์ ไอ ศูนย์หุ่นยนต์เพื่อการฟื้นฟู ศูนย์ตรวจสุขภาพ ศูนย์ทันตกรรมโรงพยาบาลยังได้รับการรับรองมาตรฐานโรงพยาบาล เอช เอ Hospital Accreditation และการรับรองคุณภาพการรักษาพยาบาล และการบริการด้วยมาตรฐานสากล เจ ซี ไอ The Joint Commission International โรงพยาบาลปิยเวชถือเป็นอีกหนึ่งโรงพยาบาลในระดับมาตรฐานสากล บริหารงานภายใต้แนวคิด ศูนย์รวมแห่งความเป็นเลิศ โดยมุ่งเน้นการรักษาและดูแลผู้ป่วยอย่างครบวงจร